เพนกวิน นักเดินทางแห่งขั้วโลกใต้ สวัสดีเด็กๆ พบกันอีกครั้งกับเล่าเรื่องสัตว์กับครูใหม่ วันนี้ครูจะพาทุกคนไปสัมผัสกับสัตว์สุดน่ารัก ขวัญใจเด็กๆทั่วโลก มันคือตัวอะไรเอ่ย ตัวอ้วนๆ เดินตลุบตุ๊บต้อม ชอบว่ายน้ำและอยู่ในที่หนาวๆสุดๆ ในบริเวณขั้วโลก ใช่แล้วครับ มันคือเพนกวิน เพนกวินอยู่ที่ไหน เพนกวินเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในแถบขั้วโลกใต้ และเกาะต่างๆ รอบมหาสมุทรแอนตาร์กติกา บริเวณนั้นหนาวจัด หิมะปกคลุมตลอดปี แต่เพนกวินก็อยู่ได้สบาย เพราะมันมีขนหนาๆ และชั้นไขมันใต้ผิวหนังช่วยกันหนาว หน้าตาและขนาดตัวของเพนกวิน เพนกวินจะมีรูปร่างป้อมๆ อ้วนๆ ลำตัวสีขาว ด้านหลังสีดำ หัวกลมๆ ปากแหลม พวกมันเดินแบบดุดดิดดุกดิก ตุ๊บป๋อง ตุ๊บป๋อง บางครั้งก็ลื่นล้มตลกมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ รู้ไหมคะว่า เพนกวินมีหลายสายพันธุ์เลย ทั้งเพนกวินจักรพรรดิตัวใหญ่ที่สุด สูงเกือบหนึ่งเมตร ไปจนถึงเพนกวินนางฟ้า ตัวเล็กๆ สูงไม่ถึง สี่สิบ เซนติเมตร นักว่ายน้ำตัวเก่ง ถึงเพนกวินจะบินไม่ได้ แต่มันเป็นนักว่ายน้ำตัวฉกาจ เพนกวินใช้ปีกที่แข็งแรงว่ายน้ำเหมือนพายเรือ สามารถว่ายได้เร็วถึง สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง และดำน้ำลึกได้เป็นร้อยร้อยเมตร เพื่อจับปลากินเป็นอาหาร อาหารที่เพนกวินชอบ เพนกวินชอบกินปลาตัวเล็กๆ หมึก และกุ้งทะเล บางสายพันธุ์ก็ชอบกินคริล สัตว์หน้าตาเหมือนกุ้งตัวจิ๋วๆ มันจะว่ายน้ำลงไปไล่จับอาหารใต้ผืนน้ำแข็ง กินจนอิ่มแล้วค่อยกลับฝั่ง การเลี้ยงลูกสุดอบอุ่น ช่วงฤดูหนาว เพนกวินจะมารวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่ ๆ เพื่อช่วยกันต้านลมหนาว ตัวผู้จะกกไข่ไว้บนเท้า ปกป้องไข่ด้วยพุงอุ่นๆ ส่วนนกเพนกวินตัวเมียจะออกไปหาอาหาร พอไข่ฟักออกมา ก็จะผลัดกันดูแลลูกน้อย เป็นตัวอย่างของความรักและความสามัคคีที่น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ รู้ไหมคะว่า เพนกวินนักเดินทางไกลแห่งขั้วโลกใต้ สอนให้เด็กๆรู้จักความอดทน การช่วยเหลือกัน และความสามัคคี ไม่ว่าจะเจอสภาพอากาศหนาวแค่ไหน ถ้าเรามีเพื่อนและครอบครัวที่คอยอยู่เคียงข้าง เราก็จะผ่านทุกอุปสรรคไปได้แน่นอน ถ้าชอบเรื่องราวน่ารักของเพนกวิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องเล่าเรื่องสัตว์กับครูใหม่ ครูยังมีสารคดีสัตว์โลกน่ารู้สำหรับเด็กๆ รออยู่อีกเพียบเลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ